พระพุทธองค์สอนเราให้รู้ว่าชีวิตเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิน้นแต่เส้นทางที่จะดับพบดับชาติมีอยู่ถ้าหากว่าเราเข้าใจในหลักธรรมคำสอนถึงที่สุดเราก็จะหลุดพ้นหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพราะการเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไปทุกขาชาติปุณณปุณังเกิดเมื่อไหร่ก็ทุกเมื่อน,นั้นถ้าไม่เกิดก็ไม่มีทุกข์ไม่ว่าจะเกิดทางกายเกิดเป็นเด็กทารกนึกถึงวันที่เราเกิดเราอาจจะจำไม่ได้แต่เหตุการณ์วันที่เราเกิดก็เหมือนกับเด็กที่เกิดในวันนี้ เกือบเอาชีวิตไม่รอดบางคนก็ตายไปจริงๆลูกก็ทุกข์ร้องไห้ตั้งแต่ที่พ้นธรณีประตูพ้นจากช่องคลอดของแม่มาเด็กทุกคนต้องรอ้องทุกชีวิตอย่างนับเป็นเปอร์เซ็น์เป็นร้อยเป็นล้านเปอร์เซ็น์เลยทุกคนเลยทั้งหมดเลยล้วนทั้งหมด ทนธรณีประตูคือช่องคลอดของแม่มาทุกคนก็ต้องรอ้องนั่นเกิทุกเกิดทางกายก็ทุกแล้วเกิดทางใจเพราะกิเลสตัณหาอุบาทานเข้าไปผสมประสานให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นเกิดรักเกิดชังเกิดอิจฉาริษยาเกิดความโลภความโกรธความหลงความน้อยเนื้อต่ํำใจ ก็ล้วนแต่เป็นความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นในจิตทั้งหมดท่านเป็นผู้มีสติมีปัญญาท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มีบุญฟังคำเหล่านี้ท่านสามารถพิจารณาไต่ตรองตามไปได้ว่าเกิดกายก็ทุกข์เกิดทางจิตทางความรู้สึกด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานก็เป็นทุกข์แต่หลักธรรมคำสอนของพภาษาสดา สอนให้เราเดินทางให้หลุดพ้นไปจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั่นคือเป้าหมายสูงสุดคือมรรคผลนิพพานมันจะถึงหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับความภาคเพียนความพยายามขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีแต่ถ้าหากว่าไปไม่ถึงที่นั่นก็มีเส้นทางเดียวนี่แหละที่เราเดินไป เบื้องต้นเข้าสู่กระแสธรรมโสตปติยังค่ะถ้าเข้าถึงกระแสธรรมตรงนั้นการเวียนว่ายตายเกิดพบชาติก็น้อยลงลดลง